เราอยู่ในโลกคนเขาวุ่นวายแต่เราไม่วุ่นวายนี่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ ที่เราไม่วุ่นวายเพราะอะไร เพราะคนทั้งหลายเขาหากินจากสิ่งภายนอก บางทีก็หากินก็ทำทุจริตบ้างฆ่าสัตว์บ้าง ลักขโมยบ้าง ทำผิดประเพณีบ้างโกหกบ้างอะไรบ้าง เป็นวิธีหาความสุขของเขา ในโลกโลกของเราจึงวุ่นวาย ถ้าเราทำตามเขาเราก็แย่ เราต้องหากินอย่างอื่นที่เรามาภาวนาเพื่อใช้มีปีติภายใน ท่านบอกว่าถ้ามีปีติภายในก็ใช้ปีติเป็นอาหาร มันภาษาพรหม ก็สวยแต่ปีติเป็นอาหารทำให้ความสุข อาหารของเราก็ปรุงได้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่สิ่งภายนอกมันทำลายของเราก็ไม่ได้ เราจึงปลอดภัย ความสุขเราก็ปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยกับผู้อื่นด้วยหมายความว่าเราเราจะไม่ทำผิดศีลเป็นอันขาด ท่านบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะมาเอาเลื่อยมาตัดเราเป็นชิ้นๆท่านบอกท่านบอกว่าอย่าให้มีพยาบาทต่อเขาถ้ามีพยาบาทต่อเขาหมายความว่าเราไม่ได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงขนาดนั้นก็ต้องแผ่เมตตาให้เขา เนี่ยเราจะเป็นผู้ปลอดภัยให้ความปลอดภัยกับสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุ หมายความว่าเรารักษาศีลของเราไม่มีข้อยกเว้น ปาณาติบาตไม่ฆ่าสัตว์เป็นอันขาด อทินนาทานก็ไม่ลักขโมยเป็นอันขาด ไล่ไปเรื่อยๆไม่โกหกเป็นอันขาดนั่นให้ความปลอดภัย มาให้ความปลอดภัยมันทั่วไป เราก็จะไม่ได้มีส่วนหนึ่งของ ของความปลอดภัยทั่วไปได้ เพราะฉะนั้นเรานึกถึงว่าเราเป็นมนุษย์แปลว่าผู้ผู้มีใจสูง รักษาความสูงของใจของเราไว้เรียกว่ารักษารักษามนุษย์สมบัติของเรา จะได้ต่อให้เป็นนิพพานสมบัติไปได้